โกโก้แบบร้อน เดี๋ยวมาดูกันนะสายังไม่เคยทานเลยโกโก้แบบร้อนนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไง รู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้ <laughs> เห็นก็บอกว่าอร่อย ก็เลยลองดูนะ ปกติกินกับน้ำเปล่าอย่างเดียว วันนี้ได้ไอเหยือกน้ำร้อนมาใหม่ ก็เลยลองซะหน่อย ดูสิอร่อยไหม ตัวนี้นะคะ รุมโกโก้ค่ะ หอมหอมเข้มเข้ม น่าทานไหมน่าทานไหม โอ้เลยต้องกินร้อนๆหน่อยค่ะ มันรู้สึกว่ามันไม่ขมนะ มันเข้มๆ โล่งคอมากๆเลย โอเคนะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ลองดูนะคะ